เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการลาวาชาแนล วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรี แล้วก็สถานที่ที่เอยืนอยู่ตรงนี้นะ เหมือนร้านขายยาใช่ไหมคะเอ๋ไม่ได้ย้อนยุคมาสมัย เก่าๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ย้อนยุคนะคะ บ้านเรามีจริงๆ ในจังหวัดราชบุรี ที่นี่เรียกว่าศตวรรษสยาม อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้อง อันนี้เขาเรียกว่าห้องยาสมัยโบราณ ที่เขาเก็บ ป้ายยาโบราณ กล่องยาโบราณ แล้วก็ ยาที่สมัยโบราณที่เรากินหรือแม้แต่ยาอมยาเจ็บคอ ก็จะเป็นทั้งมีทั้งโซนไทยแล้วก็โซนจีน แล้วก็ โซนฝรั่งแต่เป็นสมัยโบราณนะแล้วก็จะมีเป็นยาชื่อยาต่างๆ สมัยเก่าๆ อย่างเช่น ยาทันใจ ประสาทหนอแรด ยาไวคุณ แล้วก็ เยอะแยะเลยมากมาย เดี๋ยวมันจะมีอีกหลายห้อง จะพาเพื่อนๆไปดู จะมีทั้งห้องเสริมสวย ห้องถ่ายรูป ห้องของต่างชาตินะคะ ที่เป็นชุดแต่งกาย แล้วก็เป็นชุดแต่งกายสมัยร้านตัดเสื้อผ้า ชื่อร้านวิไลสมัยเมื่อก่อนโบราณ แต่ก่อนอื่นจะมาถึงห้องพวกนี้ต่างๆ จะพาไปชมด้านหน้าก่อน ด้านหน้านี่เขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดเก่าๆเป็นเรื่องของการขายตั๋ว เรื่องของ อุปกรณ์เดิมๆนาฬิกา อะไรต่างๆ ที่มันจะบ่งบอกเลยตั้งแต่ด้านหน้าเลยว่ามันจะมีความ เก่าแก่แล้วก็จะมี สิ่งอะไรให้เราดูเยอะแยะมากมาย ซึ่งถ้ามองไปฝั่งตรงข้ามของที่เออยู่ตรงนี้นะศตวรรษสยามเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเห็นเลยว่ามันเป็นคลอง แล้วก็จะมีบ้านเก่าๆที่อยู่ริมคลอง แล้วก็จะมีเรือหางยาววิ่ง แล้วที่นี่อุโมงค์มะพร้าวน่าสนใจมาก มันทำไมถึงเรียกอุโมงค์มะพร้าว เพราะว่าบนมะพร้าวเนี่ยมันกอดกันจนเป็นอุโมงค์ แล้วทางเดินไม่แฉะ ปูหญ้าด้วยดอกกระดุมทองนะคะ แล้วก็ ฝนตกก็ไม่ค่อยเปียกนะ เพราะว่าเวลามันกอดกันจนเป็นอุโมงค์อ่ะ มันทำให้เราแบบไม่เปียกฝนเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่ด้านหน้าขายตั๋วด้วยนะคะ สมัยเมื่อก่อนเขาเป็นยังไง แล้วจนถึงจุดสุดท้ายนั่นคืออุโมงค์ทางมะพร้าว อุโมงค์มะพร้าวนะคะ ไปเจอกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันด้านหน้าของศตวรรษสยามนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ข้างหน้านู้นจะเป็นที่สำหรับจอดรถ แล้วก็สามารถจอดรถมินิบัสได้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้เขาจะมีจุดขายตั๋วอยู่ด้านหน้านะคะ จุดขายตั๋วสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็น 200 บาทต่อท่าน ถ้าเป็นผู้สูงอายุ 150 บาทต่อท่าน ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ 75 บาท แต่ถ้าเป็นเด็กเลยก็ 50 บาท ต่อคนนะคะ ส่วนพระสงฆ์หรือสามเณรผู้พิการอะไรเงี้ยเขาจะไม่คิดค่าชมนะคะ ราคาก็จะมีเป็นหมู่คณะด้วย จะมีส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยต้องติดต่อกับทางผู้ที่ดูแลตรงนี้ แต่ตรงนี้ที่เขาให้ทำขายตั๋วจะดูว่าบรรยากาศเนี่ยเขาจะจัดเหมือนสถานีรถไฟ บรรยากาศจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นที่นั่งเหมือนที่นั่งรอของทางรถไฟอ่ะที่เป็นขบวนรถไฟวิ่งเขาก็เลย ทำบรรยากาศให้เหมือนแบบนั้น เพราะว่ามีบริเวณขายตั๋วด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เช่นว่ารถขายไอติม แล้วก็รถแผงขายลอตเตอรี่สมัยโบราณโบราณ ตั้งแต่เราลงจากรถมาเราก็จะเห็นความเป็นโบราณของที่นี่ก่อนเลยก็คืออย่างเช่น หมอนรองรถไฟ แล้วก็รถลากอันนี้ก็จะใช้สำหรับเป็นม้าลากนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดขายตั๋วแล้วก็จะมีคนคอยต้อนรับอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็คือว่า บรรยากาศจะเหมือนกับสถานีรถไฟมากไม่ว่าจะเป็นนาฬิกานะคะ แล้วก็จะเป็นป้ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูบรรยากาศข้างในตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้เป็นโทรศัพท์อะไร
อ๋อ
คุณนิดอันนี้เป็นโทรศัพท์อะไรอะคะ
เป็นโทรศัพท์ที่อยู่สถานีรถไฟนะคะ
อ๋อใช้ติดต่อเฉพาะกับเกี่ยวกับทางรถไฟเหรอคะ
ใช่ค่ะก็
ไม่ใช่โทรศัพท์บ้านใช่ไหม
ไม่ใช่โทรศัพท์บ้าน
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ย ไม่มีโทรศัพท์นะ
อ๋อค่ะ
ผู้ที่นั่งรอผู้โดยสารนั่งรอเขาก็อยากรู้อยู่ไหนยังไง
อ๋อ
โดยทั่วไปแล้วก่อนที่จะถึงสถานีที่เรารอนะสองสถานีสถานีก่อนหน้านั้นนะเขาจะส่งสัญญาณว่าขบวนเนี้ยถึงเขาแล้วนะ
อ๋อ
ทางนี้ก็จะ มีการพูดคุยกับประกาศนะว่ารถไฟที่
อ๋อ
จะไปกรุงเทพตอนนี้ถึงสถานีภาชีแล้วนะ
อ๋อ
อีกสองสถานีก็จะถึงเราให้
อ๋อ ก็จะลิงก์มาโดยเครื่องนี้
ใช่ลิงก์มาเครื่องนี้
แล้วทางนี้ก็จะแจ้งกับผู้โดยสารที่อยู่รอว่า
แจ้งใช่ใช่ค่ะค่ะ
ขบวนของคุณกำลังมานะหรือว่า
ใช่ให้ขยับขยายเตรียม
อ่าสัมภาระ
ค่ะ ค่ะแล้ว
อ๋อ
เขาโดยที่เขาจะ แจ้งเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันนะเป็นสัญลักษณ์เสียงเลยเขาไปตีระฆัง
อ๋อ
ระฆังเขาก็จะไปตีระฆัง
ตีระฆังตรง
อ๋อ
ใช่
อันนี้
อืม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็คือมีระฆังอยู่ด้วย
ใช่ก็มีระฆังระฆังนี้สำคัญมากสำหรับสถานีรถไฟ เมื่ออดีตเลย หนึ่งนะคะก็จะมีการส่งสัญญาณว่า เตือนนะรถไฟจะออกแล้วแต่ก่อนที่อีกสองสถานีเนี่ยเขาจะมีเลขคู่กับเลขคี่ไปกรุงเทพเลขคู่กับจากกรุงเทพเข้าออกต่างจังหวัดเลขคี่นะคะถ้าสมมุติว่าอีกสองสถานีจะถึงนะคะเขาก็จะตีสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนี้นะคะ
อืม
สำคัญมาก
งง
ป่าก็มีวิวัฒนาการหรือนะปัจจุบันนี้ก็ใช้ บูด เปลี่ยนมาใช้บูดกันแล้วค่ะ
บูด อ๋อ เมื่อก่อนใช้เป็นอันนี้แล้วอันนี้ยังตีได้อยู่ไหมคะเนี่ย
ใช่ ค่ะ ได้ได้ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะดูตีได้
ก็คือ
ลองตีสิ
ปกตินะคะ
อ๋อ
ตีได้
เสียงดังมาก
อุ้ยครั้งหนึ่งยังดังเลยสามครั้งจะไม่ดังกว่านี้
ก็เป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยคือตีหนึ่งครั้งเนี่ยเตือนว่ารถไฟจะออกแล้วนะคะทุกคนก็คือเข้าขึ้นอันนี้สามครั้งก็บางทีอาจจะมีคนแวะลงไปห้องน้ำหรือยังอยู่ที่ไกลๆค่ะ
เรียนชาวบ้าน อ๋อต้องสามครั้งเพื่อที่เขาถ้าเขาอยู่ไกลๆเขาก็จะได้ยิน
มี สามครั้ง ใช่ค่ะเขาก็จะรีบหรือว่าบางทีเนาะ
ใช่ไหม ใช่ สงสัยใช่ไหมล่ะว่าเอกคุยกับใครนี่คือคุณอีทคุณอีทใช่คุณอีทจะอยู่ที่นี่ประจำเหรอคะ
ค่ะค่ะอีทจะเป็นผู้จัดการทั่วไปแล้วก็เป็นวิทยากรนำนักท่องเที่ยวชมด้วยค่ะ
อย่างนี้คุณอีทต้องนำทัวร์ทุกคนไหมคะหรือว่าไม่จะทัวร์เฉพาะเป็นคณะ
เราจะ ค่ะจะอย่างนี้นะคะเราดูขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะแต่บางนักท่องเที่ยวบางกลุ่มก็จะขอวิทยากร
อ๋อ อืม
นะคะอีก็จะพาชมเพราะว่าของแต่ละห้องถ้า
อ๋อ
บางคนก็อยากรู้บางคนก็อ๋อรู้แล้ว
อืม
บางครั้งนะคะของอ่ะอีก็ไม่รู้จักหรอกแต่อีจะได้ความรู้จากพี่ๆที่มาชมนักท่องเที่ยวที่มาชมนะจะเล่า
อ๋อ
story วิธีการใช้วิธีการกินนะคะว่าที่บ้านเคยเป็นแบบนี้นะกินอยู่ใช้อยู่นะคะก็
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เราก็ได้ความรู้จากคนที่เขา
ที่มาชมด้วยค่ะ
มาชมแล้วคนที่เขาชอบสิ่ง
ใช่ชอบ
สะสมของแบบนี้เหมือนจอยแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะก็เป็นการต่อยอดค่ะแล้วก็อีก็จะนำมาสิ่งที่เล่าก็ไปเล่ากับให้กับอีกกลุ่มอื่นๆฟังที่เข้ามา
ใช่ ใช่ อ๋อ เห็นเขาบอกว่าที่นี่ มีเข้ามาเยี่ยมชมหลายคณะมากไม่ว่าจะเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นักเรียนแล้วก็ผู้สูงวัยนะคะตาม
ผู้สูงวัย
เป้าหมายของศตวรรษสยามของเราเนี่ยจะเป็นผู้สูงวัยซะส่วนใหญ่ นะคะก็จะมาพวกปลดเกษียณนะมาเที่ยวจัด
อ๋อ มาเที่ยว
ค่ะแล้วก็ทัวร์ที่ชอบดูของเก่าอย่างทัวร์รัตนโกสินีหานะคะเดี๋ยววันที่15นี้ก็จะมานะวันอาทิตย์นี้
อ๋อเขาก็ชอบ
นะคะชอบของเก่า
ใช่เขาก็มารำลึกสมัยที่คุณตาคุณยายยังสาวๆกันนะคะแล้วก็จะมีว่าแล้วแต่ละครบางโรงถ่ายก็มาขอใช้สถานที่ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่อ่ะแล้วก็มาขอใช้นะคะแล้วก็จะเป็น มาทำมาซี ทางชุมชนก็จะมาใช้ขอใช้สถานที่นะคะเราก็เอื้อให้กับทางที่และทางโรงเรียนก็มาใช้มาทำกิจกรรมกันนะคะ
อ๋อ อ๋อ เด็กๆก็ต้องมีการเรียนรู้บ้างจริงๆอะเด็กสมัยเนี้ยกลับมาเรียนรู้บ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะค่ะ ก็เมื่อวันที่6ที่ผ่านมานะคะโรงเรียนวัดหกเจริญนะคะเนี่ย
อ๋อ
ที่เป็น
ค่ะ
โรงเรียนที่ชุมชนเราตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ
มา อบรมมัคคุเทศก์น้อยนะคะโดยที่นี่นะคะก็มีทั้งอบรมทฤษฎีแล้วก็มีการปฏิบัติ
อ๋อ
งานจริงนะคะค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าที่นี่มีสาม
ค่ะเราที่นี่เรามี3
แบ่งเป็นสาม
signature นะคะแล้วก็
ค่ะ
signature แรกจะเป็นตึกนี้นะคะที่จะเป็นตึกฝรั่งสไตล์ชิโนโปรตุกีนะคะก็ภายในตึกนี้เราจะจำลองเป็นอาเขตหรือห้างสมัยเก่าที่เขาทำเป็นห้องแถวนะคะมีร้านค้าโชว์ทั้งหมด8ร้าน
อ๋อฮะ อ๋อ ค่ะ
เริ่มจากร้านโชห่วยร้านยา ร้านตัดผมสุภาพสตรีสุภาพบุรุษไปยันร้านการ์ตูนฮีโร่ญี่ปุ่นนะคะค่ะ
อืม ใช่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 
แล้วก็หลังจากที่ว่าเราชมที่ร้านค้าแปะห้องเนี่ยก็จะมีความเมื่อยล้าเหนื่อยนะคะ เราก็จะมีเบรกด้วยน้ำมะพร้าวที่เราแถมฟรีให้กับตั๋ว
ค่ะ อ๋อที่ห้องกาแฟ
นะคะ ที่ห้องกาแฟนะคะคนคนละ 1ใบนะคะ ก็พักผ่อนตามอัธยาศัย หลังจากนั้นเราก็จะไปดูในส่วนที่2กัน ก็จะมีเรือนไทยหลังคาทรงปัญญานะคะ ข้างล่างก่ออิฐถือปูน
อืม
เป็นเรือนเก่าแก่นะคะ อายุ105 ปี เรือนหลังนี้นะคะดั้งเดิมเนี่ยก็อยู่ที่ชุมชนวัดกัลยาณมิตรนะคะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องรื้อถอนทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเล็งเห็นถึงการอนุรักษ์ก็ยื่นประมูลและนำมาอนุรักษ์ที่นี่
ค่ะ
ค่ะเป็น
อ๋อ
บ้านหลังนี้อยู่ในช่วงสงครามโลกด้วยนะคะค่ะ
สงครามโลกครั้งที่ครั้งที่
ใช่ครั้งที่ 1แล้วก็ครั้งที่ 2 ค่ะ
อ๋อค่ะ
เจ้าของก็จะเป็นคนจีนนะสมัยที่แจวเรือเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยนะคะ
อ๋อ
จนอยู่ประเทศไทยนานจนได้เข้าไปทำงานที่กรมไปรษณีย์ศรีอยุธยา แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้ คุณรัชเกล้ารัชกาลที่6นะคะจน เป็นข้าบดีนะ
อ๋อค่ะ
ได้นามสกุลพระราชทานและได้ชื่อในไทยเป็นพระศาลาจีนกรนามสกุลนะคะตันยุวัฒนะเป็นนามสกุลพระราชทานลำดับ1,300นะคะ
ระดับเลยนะคะ
ลำดับ1,300
1,300อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ ตอนนี้ หลายลำดับแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็มีลูกหลานรุ่นที่3นะได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะที่
อืม
อาจจะได้ยินแล้วก็จะคุ้นกันนะคะท่านสุวพันธ์ตันยุวัฒนะส่วนอีที่หนึ่งค่ะที่ที่3นะคะพิพิธภัณฑ์เราเนี่ยอยู่ในสวนมะพร้าวนะคะก็จะมีสวนมะพร้าวที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างค่ะก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ประมาณสัก3ไร่มันจะมีมะพร้าวอยู่ช่วงหนึ่งที่มันอบเข้าหากันจนเป็นอุโมงค์เป็นจุดถ่ายรูปนะคะถ้าใครมาพิพิธภัณฑ์ศตวรรษสยามไม่ได้ไปถ่ายรูปที่อุโมงค์มะพร้าวมาไม่ถึงนะคะ
อืม มาไม่ถึงอ๋อใช่
ใช่ค่ะก็เราก็จะไปสัมผัสบรรยากาศของ
อืม
ชุมชนชาวคลองของชาวดำเนินสะดวกที่อาศัยอยู่ริมคลองนะคะ
อ๋อ
คลองที่เราจะไปอยู่ใกล้ๆกับตัดกับอุโมงค์ของเรานี่นะคะเป็นคลองทองหลางซึ่งเป็นคลองซอยเชื่อมต่อกับคลองดำเนินสะดวกดำเนินสะดวกเนี่ยมีคลองซอยมากกว่า200กว่าคลองเลยนะคะเนื่องจากว่าเมื่ออดีตเนี่ยที่ดำเนินสะดวกในการเดินทางหรือการสัญจรประชาชนหรือชาวดำเนินสะดวกจะใช้สัญจรทางน้ำโดยใช้เรือเป็นหลักเลยแล้วก็สังเกตนะพี่นะคะ
อ๋อค่ะ
ฝั่งด้านนั้นนะคะทางด้านนู้นนะคะบ้านที่อยู่ริมคลองเขาจะปลูกบ้านหันหน้าเข้าหาคลองนะคะเพราะว่าเขาสะดวกในการที่จะเดินทาง
หันหน้าเข้าหาคลอง อ๋อ
นะคะด้านหลังก็จะเป็นเรื่องสวนไร่นาของเขานะคะค่ะ
อืมก็จะเป็นสวนมะพร้าวก็สวยมากใช่ไหมคะ
ใช่เป็นสวนมะพร้าวค่ะก็สมัยก่อนนะคะที่ดำเนินสะดวกนะคะ
คลองนี้สามารถ
ทะลุเหมือนได้
ไปที่ตลาดน้ำ
ไปที่ตลาดน้ำได้เหมือนกันนะคะ
ตลาดน้ำอัมพวาใช่ไหม
ทั้งอัมพวาแล้วก็ดำเนินสะดวกนะคะก็จะเป็นคลองชื่อคลองขุนพิทักษ์ก็จะไปชนกับคลองทองหลาง
ดำเนินสะดวก อ๋อ อ่าค่ะ
คลองทองหลางที่ เราจะเป็นส่วนที่3ของเราอุโมงค์มะพร้าวด้านบนจะไปชนกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกด้านล่างจะลงไปถึง
อืม เอาค่ะ
ตลาด อัมพวาไปแม่น้ำแม่กลองยันอ่าวไทยได้
อ๋อ อย่างนี้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาสามารถขึ้นท่าเรือตรงของเราได้
เอา เอาตรง ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะมาชมศตวรรษสยามจองเอาไว้แต่อยากนั่งชมวิวของดำเนินสะดวกก็จะลงที่ดำเนินสะดวกแล้วก็บอกกับทางเรือว่าจะขึ้นที่นี่แล้วก็มีท่าขึ้นให้นะคะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อขึ้นท่าที่นี่ อ๋อ
ก็ที่นี่นะคะ สามารถที่จะ walk in ได้
ได้เลย
ค่ะก็เราจะเปิดอังคารถึงเสาร์อาทิตย์ปิดวันจันทร์วันเดียวเริ่ม ทำการ 10 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกานะคะ
อ๋อทำไมถึงปิดวันจันทร์นะคะ
โดย <laughs> ให้พนักงานพักผ่อนแล้วก็พิพิธภัณฑ์
อ๋อเออใช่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 
พิพิธภัณฑ์อื่นๆก็ปิดวันจันทร์นะคะค่ะ
อ๋อใช่ใช่
แต่ถ้ามีงานหรือนักท่องเที่ยวจองเป็นกรุ๊ปที่ประสงค์ที่จะคือบางคนก็ติดธุระอยากจะมาวันนี้เราก็
อืม
เปิดเฉพาะกลุ่มแล้วก็เลื่อนวันหยุดให้กับพนักงานได้
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ดีจังเลย
นะคะค่ะ
วันนี้ลาวาชาแนลโชคดีมากเลยอ่ะได้มาพบเจอคุณอีทพอดีเลยวันนี้
ค่ะ
ลาวาชาแนลก็ มาทำธุระด้วยแล้วก็เลยได้มามีโอกาสเจอคุณอีทด้วย
ค่ะค่ะ
วันนี้เพื่อนๆต้องได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมอ่ะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะเชิญชวนมาที่ศตวรรษสยามจังหวัดราชบุรี
ค่ะค่ะ สยามค่ะก็ ศตวรรษสยามนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลตะหลวงอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีอยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำนาดำเนินสะดวกนะคะไม่ไกลกันนะคะอยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ
อ๋อค่ะในวันนี้ต้องขอบคุณคุณอีทนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
บ๊ายบายงั้นเดี๋ยวเราไปชมอันอื่นๆที่คุณอีทให้ข้อมูลกับเรานะคะไป มาเจอกันก่อนเลยอันนี้ห้องแรก อันนี้เราจะพามาที่ร้านริมประเสริฐนะคะร้านริมประเสริฐมาดูร้านริมประเสริฐขายอะไรบ้าง
มามามา ร้องเพลงกันโยกความทุกข์ที่ไม่สนุกเรื่องราวไม่มีความสุขวันนี้ ให้หายไป